สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับผมคนอินดี้ สองพันยี่สิบเอ็ด อีกแล้วนะครับ คนดวงจะถูกช่วยไม่ได้นะครับ รวยเป็นหมื่นๆนะครับ คนเหนือดวงนะครับ ก็ได้เลขเด็ดของอาจารย์กอไปนะครับ ไปตีอย่างไรก็ไม่รู้นะครับ ดวงคนจะถูกนะครับ นี่ครับสูตรของอาจารย์กอ อาจารย์กอให้ที่ หนึ่งศูนย์นะครับ ซึ่งคนที่ถูกเขาก็บอกว่า หนึ่งกับเจ็ดบางทีก็เป็นตัวเดียวกัน อาจจะสลับกันได้นะครับ ก็เหมือนงวดที่แล้วนะครับ ที่คนซื้อ หนึ่งเจ็ด ก็ถูกไปครับนี่นะครับ เจ็ดศูนย์นะครับ หนึ่งก็ยืดให้เป็นเจ็ดนะครับ ถูกเจ็ดศูนย์นะครับ วาสนาของคนดวงของคนจะถูกนะครับ พูดง่ายๆคือคนจะรวยช่วยไม่ได้นะครับ ก็ดีใจด้วยและยินดีนะครับสำหรับเพื่อนเพื่อนๆที่ถูกนะครับ ซึ่งก็เหมือนกันนะครับ บางอาจารย์หลายๆอาจารย์นะครับ ก็บอกว่าบางทีหกก็ยังเป็นเก้าได้ หรือเก้าก็กลับไปเป็นหก ซึ่งเหมือนกันครับ หนึ่งก็อาจจะเป็นเจ็ดได้ เหมือนกันนะครับ ก็แสดงความยินดีกับท่านที่รวยรับทรัพย์ด้วยนะครับ และงวดต่อไป ผมคนอินดี้ก็จะนำเลขเด็ดอาจารย์ มาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รับชมอีกนะครับ ซึ่งสุดท้ายแท้ แต่ก็ขึ้นอยู่กับดวงของคนแต่ละคนด้วยนะครับ ว่าจะถูกหรือไม่ถูกนะครับ ผมก็แค่แนะเป็นแนวทางให้นะครับ อย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม คนอินดี้ สองพันยี่สิบเอ็ด